ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ย ผมจำเป็นต้องเข้าออฟฟิศนะครับพอดีมี อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวจะเอาไปทดสอบด้วยนะครับแล้วก็เอาไปถ่ายรายการเพิ่มเติมด้วย นะครับ วันนี้เลยออกสายนิดหนึ่งนะครับแดดจะร้อนนะฮะรถก็เริ่มติดนะครับ คือเขาบอกว่าขับรถกรุงเทพเนี่ยพี่น้องครับกล้ากลัวๆไม่ได้นะฮะ อย่างน้อยเราก็ทำถูกต้องคือเปิดไฟเลี้ยวนะครับขอทาง นะครับเพราะนั้นมันจะไม่ได้ไปนะครับ หรือบางคนเลยจุดเลี้ยวยูเทิร์นไปก็ไม่ได้ยูเทิร์นฮะเพราะว่าไม่กล้าที่จะชิดขวาหรือว่าชิดซ้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆตามระเบียบนะฮะตามมารยาทเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับขอทางก็ไป นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะเว้นแต่ว่าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวอยู่ๆก็ เบียดแบบแบบไปเนียนๆแบบนี้นะครับแหมรับรองฮะรถคันหลังก็คงไม่พอใจนะครับ เพราะมารยาทในการใช้ รถบนนะบนถนนตามช่องเลนต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะหรือบางคนที่ชอบบีบแตรนะพี่น้องบางทีก็สร้างความรำคาญนะครับ ทั้งๆที่ก็เห็นว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันไปไม่ได้นะฮะ จริงๆอ่ะอย่างเลนบางเลนใช่ไหมเราเราสามารถที่จะเลี้ยวซ้ายได้นะครับแต่ว่ามันมีรถ นะฮะจอดขวางอยู่ไปไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง นะเพราะบางคันเนี่ยก็เรียกว่าอะไรฮะ หัวร้อนนะโอ้โหบีบแตรไล่เลยครับ เพราะจริงเลนเนี่ยมันไปได้ทั้งตรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายนั้นรถที่เขาต้องการไปทางตรงเขามีสิทธิ์ที่จะจอดเลนนั้นได้ นะแต่หลายคนไม่ค่อยพอใจ และบางครั้งก็เกิดมีปากเสียงกันเนี่ย เนี่ยตรงนี้พี่น้องครับ หลายๆอย่างบางทีมันก็ ติดแค่แป๊บเดียวเองพี่น้องครับอย่างมากก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งนาที แต่ในหนึ่งนาทีนี้เนี่ยพี่น้องครับ ซาตานมันก็ทำงานของมันได้นะ อย่าว่าแต่คนทั่วไปนะฮะ เราซึ่งเป็นคริสเตียนก็ต้องระมัดระวัง บางทีแค่เสี้ยวนาทีสองนาทีนี่ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันมาเพื่อลักฆ่าและทำลายนะพี่น้องเพราะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ผมก็เสี่ยงตอนนี้นะโทรศัพท์เองก็ แหมพี่น้องครับพอออกมาสายเนี่ยแดดมันจะจัด แต่ว่าสิ่งที่ดีคือทำให้ภาพนี้ออกมาชัดเจน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับคงจะหลบมุมแดดนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง ถ้าหลบมุมแดดได้เนี่ยก็จะโอเค คือโทรศัพท์เนี่ยพออุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเนี่ยครับมันก็จะปิดตัวเองนะครับเป็นระบบ safety นะฮะของโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะต้องฟ้องว่าตอนนี้อุณหภูมิเครื่องสูงเกินไปนะครับโทรศัพท์ก็ต้องปิดการใช้งาน นะครับ ผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะเข้าที่ร่มนะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายรายการ Bible Time นะครับเมื่อวานผมถ่าย รายการ คำอธิษฐานประจำวันนะฮะ จริงๆเมื่อวานต้องการถ่ายอีกสองอีกรายการนะครับคือรายการพระคำวันนี้นะครับ คือวันนี้แน่นอนสองรายการพี่น้องครับก็คือพระคำวันนี้นะฮะ ถ้ารวมรายการนี้ก็เป็นสามรายการนะ ก็ฉวยโอกาสพี่น้องครับขณะที่เรายังมีกำลังมีเรี่ยวแรงนะฮะ ยังรับใช้พระเจ้าได้นะครับ ก็ควรที่รับใช้พระเจ้าตามของประทาน เรื่องนี้ผมเน้นอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับรับใช้พระเจ้าตามของประทาน เราเองไม่ต้องไปอิจฉานะของประทานคนอื่นเขานะครับเรามีของประทานอะไรแล้วก็นำมาใช้ นะ และถ้าดูว่ามันเกิดผลพี่น้องครับก็ขอพระเจ้าอวยพรที่จะเกิดผลมากขึ้นนะ เพราะพระเจ้าต้องการเราเกิดผลเยอะพี่น้องครับไม่ใช่เกิดผลน้อยนะฮะ ก็เหมือนชาวสวนแล้วครับถูกไหมฮะ เขาลงทุนปลูกนะครับใส่ปุ๋ยไปนะหลายอย่างต้องจ่ายราคาไปนะครับก็อยากจะเห็นต้นไม้ทุกต้นนะครับที่เขาปลูกนะครับก็ติดผลดก แล้วก็ออกมาเป็นผลที่ดีรสชาติดีพี่น้องครับก็สามารถที่ขายได้ราคานะที่ผมเปรียบเทียบกลับไปยังชีวิตไฟไฟวิญญาณด้วยนะครับ พระเจ้าเปรียบเทียบเราเป็นเหมือนกับองุ่นพันธุ์แท้นะครับพี่น้อง ถ้าเราไม่ดูแลใจใส่พี่น้องครับเดี๋ยวซาตานมันจะเข้ามาเปลี่ยนพันธุกรรม นะสุดท้ายกลายเป็นองุ่นเปรี้ยวซึ่งพระคัมภีร์ก็เปรียบเทียบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ หรือเจอยุทธุบายแห่งซาตานนะครับเข้ามาหว่านนะเหมือนที่ หว่านข้าวละมานนะครับในทุ่งนาข้าวสาลีนะครับตรงนี้เนี่ย ผมก็หนุนใจผู้นำคริสตจักรเหมือนกันพี่น้องครับต้องระมัดระวังเนี่ย บางครั้งเราไม่ระมัดระวังนะพี่น้องสมาชิกในโบสถ์เนี่ยนะ ไปบริโภคนะครับอาหารฝ่ายวิญญาณแบบไม่ ไม่ได้มาตรฐานนะตรงตามคำสอนพระเจ้า คือเข้าใจผิดๆนะเข้าใจว่าสิ่งที่ไปรับมานั้นถูกต้อง นะครับ ก็เข้าข่ายว่าบริโภคนะฮะเขาเรียกว่าคำสอนเทียมเท็จ มันสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาแน่นอนพี่น้องครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเท่ากับที่ผมใช้ไมค์ Saramonic นะครับนี่ผมใช้ไมค์ของตัวโทรศัพท์มือถือเลยนะฮะ พอดีไมค์ Saramonic ผมทิ้งไว้ที่สำนักงานนะครับ ลืมฮะเอาติดกลับมาด้วยนะครับพอดีเมื่อวานก็ออกมาค่ำหน่อยแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เก็บอุปกรณ์ส่วนใหญ่ โดยปกติเนี่ยผมก็จะเก็บอุปกรณ์นะครับกลับมาด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ดีอุปกรณ์ต่างๆก็ดีนะ แต่เมื่อวานเนี่ยทิ้งไว้หมดเลยนะครับ และพอดีเมื่อวานกลับมาก็ได้รับพัสดุนะครับส่งมานะครับ ก็เป็นฉาก green screen ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็มี green screen นะครับอยู่ตรงชั้นสี่นะฮะแต่ว่า ปัญหาคือ ตรงห้องชั้นสี่ข้างบนเนี่ยพื้นที่มันแคบนะฮะเพราะการจัดแสงนะครับในการถ่าย green screen เนี่ยค่อนข้างจะยาก นะจัดแล้วจัดอีกนะครับตรงนั้นได้ตรงนี้ไม่ได้ ก็เลยตัดปัญหาพี่น้องครับว่าผมจะไม่ใช้ green screen ที่ห้องใหญ่นะครับห้องใหญ่อาจจะใช้เป็นลักษณะของการบันทึกเสียง แล้วก็ใช้พื้นที่ข้างล่างนะครับโดยการซื้อฉากเรียกว่าฉากเรียกว่าพับเก็บได้ ถ้าว่าตอนนี้ผมมีฉากพับเก็บได้นะฮะ สี่สีด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งสีดำฉากดำนะครับเพิ่งผมถ่ายรายการไปเมื่อวานก็มีฉากขาว ดำกับขาวนี่เขาอยู่ด้วยกันนะพลิกซ้ายนะพลิกขวาคือพลิกไปพลิกมาเนี่ยถ่ายได้สองสีนะครับและเพิ่งมาถึงนะฮะตอนนี้อยู่ในรถนะครับก็คือฉากสีเขียวกับสีน้ำเงินเขาเรียก blue screen กับ green screen นะครับก็จะใช้ในเรื่องของการถ่ายเจาะนะครับคำว่าเจาะคือเอาพื้นหลังออก แล้วก็ใส่พื้นหลังใหม่นะที่ผมเคยทำอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่านี่เป็นฉากแบบพับได้ มันก็จะเหมาะสำหรับผมสามารถที่จะเอาเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะครับสมมติไปพัก โรงโรงโรงแรมที่ไหนนะครับ background ไม่ work ก็ต้องเอาฉากนะ green screen หรือ blue screen นะฮะเอามาใช้ ความแตกต่างระหว่าง green screen กับ blue screen ก็คือ ถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยเป็นครับมันออกสีเขียว นะครับหรืองานบางอย่างที่เราต้องนำเสนอที่หน้ากล้องเนี่ยมันมีมันมีความเป็นสีเขียวนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นฉาก blue screen เพราะถ้าเกิดใช้ green screen เนี่ยเวลาเราใช้คำสั่ง chroma key เจาะพื้นหลังออกไปเนี่ยครับ เสื้อเราที่เป็นสีเขียวนะฮะก็หายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่บางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องใช้ green screen ทำไมต้องใช้ blue screen นะอย่างวันเนี้ยผมใส่ออกฟ้าออก blue เนี่ยผมไม่สามารถที่จะใช้ฉากหลังเป็น blue screen ได้นะผมต้องใช้ green screen นะครับ ถ้าหากว่าจัดแสงไม่ได้นะครับมีปัญหาเรื่องการจัดแสงก็ตัดปัญหานะใช้ฉากดำฉากขาวไปเลยนะครับ นี่ก็ประสบการณ์นะครับในการทำงานเนี่ย ตอนนี้ก็ยังคงมาติดที่แยกลำสาลีนะฮะเราพูดขำๆนะฮะแยกนี้นะครับพี่น้องบางคนไม่ไม่เคยนะจริงๆแยกนี้ฉายาคือลำสาหัส ลำสาหัสคือรถติดมาก แล้วติดแบบนี้มาพี่น้องครับตั้งนานละนะฮะ แล้วยิ่งมีการก่อสร้างนะฮะรถไฟฟ้านะครับ ผิวถนนเนี่ยมันหายไปหนึ่งเลน ทำให้ปริมาณรถพี่น้องครับมันก็ยังเยอะเหมือนเดิมแต่ว่าผิวถนนเนี่ยมันแคบลง นะเพราะฉะนั้นการปล่อยไฟเขียวไฟแดงเนี่ยพี่น้องครับก็จะมีปัญหา นะครับเพราะรถมันเยอะนะครับบางทีปล่อยได้ไปประมาณสักห้าคันเองนะอย่างที่ผมก็นับนะฮะ ไปได้แค่ห้าคันติดอีกแล้ว นะ เดี๋ยววันนี้ลุ้นพี่น้องครับว่าตอนนี้ปล่อยเขียวอยู่นะครับว่าผมสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะฮะ ไม่ได้ครับตอนนี้ไฟเขียวกระพริบแล้วครับนั่นแสดงว่า เรียบร้อยฮะ ไฟเหลืองไฟแดงแล้วครับจบแล้วครับ ไม่เป็นไรพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีก็รอที่จะไปไฟเขียวรุ่นต่อไป นะตรงนี้ก็จะมี กล้วยทอดนะครับ นะมีพี่น้องใส่เอี้ยมสีชมพูนะครับ ขายกล้วยทอดนะผมก็ซื้อบ่อยนะครับพอดีทานบ่อยก็เลยวันนี้ไม่ซื้อ พอดีซื้อข้าวแกงมาแล้วนะฮะแล้วก็ซื้ออาหาร ตอนเย็นไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านภรรยาก็หุงข้าวนะ คือเนื่องจากเราไม่มีลูกพี่น้องครับเพราะนั้นก็อยู่กันง่ายๆนะครับเรามีหม้อหุงข้าวเล็กๆใบหนึ่ง นะครับ ก็ทานกันตามอัตภาพนะฮะส่วนใหญ่ผมเองก็จะซื้อ ร้านข้าวแกงปักใต้นะร้านป้าพรนะครับทุกเช้าเลยนะ ถ้าออกมาทำงานนะครับนี่วันนี้ก็ซื้อติดมา วันนี้มีพอเขามีไข่เค็มเนี่ยสูตรผมเนี่ยถ้ามีไข่เค็มเนี่ยผมจะสั่งเลยฮะ แกงไก่หน่อไม้นะเป็นหน่อไม้สดนะครับอร่อยมากกรอบอร่อยนะครับเป็นหน่อไม้สดนะอันนี้ก็เป็นแกงที่ผมสั่งทานบ่อยนอกจากนั้นก็มีแกงคั่วกลิ้ง ถ้าคั่วกลิ้งเนี่ยต้องทานกับผัด เต้าหู้เต้าหู้แบบใหญ่ๆนะพี่น้องผัดกับใบ อะไรนะใบหอมเอ้ยไม่ใช่ต้นหอมเลยก็แล้วแต่ผมเรียกไม่เป็นนะ อันนี้มันช่วยตัดเรื่องความเผ็ดนะฮะ ปกติร้านข้าวแกงปากใต้เนี่ยเขาจะมีหมูหวาน นะตัวหมูหวานนี่จะช่วยลดความเผ็ดนะของแกงบางตัวนะครับเช่นสี่ขุนพลภาคใต้ก็จะมีหนึ่งแกงไตปลาแกงคั่วพริกนี่ก็เผ็ด แกงเหลืองใช่ไหมฮะหรือกรุงเทพเรียกแกงส้ม นะครับ แล้วก็ ครบไปยัง แกงเหลืองแกงคั่วพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับแล้วก็แกงไตปลา สี่แกงนี้ถือว่าต้องอยู่ในถาดนะฮะ คือพูดกันลูกค้ามาปุ๊บต้องเห็นสี่แกงนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนอื่นๆก็แล้วแต่นะครับส่วนร้านป้าพรนี่จะส่วนใหญ่ปลาจะเป็นปลาทะเลทั้งหมดนะครับ อย่างปลาเนี่ยปลาแดงทอดขมิ้นเนี่ยผมก็ทานบ่อยนะ เป็นปลาแดงตัวย่อมๆนะครับไม่ใหญ่มากทอดกับขมิ้น นะครับบางทีก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับทอดก็อร่อยก็เป็นสูตรทางภาคใต้นะครับโอเคเราก็พูดถึงเรื่องอาหารฝ่ายร่างกายนะครับเรามาพูดถึงอาหารฝ่ายจิตวิญญาณบ้างนะ ก็ทุกเช้าพี่น้องครับอย่างเงี้ยผมมาจัดรายการได้เพราะว่าผมได้อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน ผมก็มีสิ่งที่พระเจ้าตรัสและสอนและเตือนผมทุกวัน เพราะพระคัมภีร์มีทั้งสอนทั้งว่ากล่าวทั้งตักเตือนนะครับถ้าเราถ่อมใจลงอ่านพระคัมภีร์ทุกวันพี่น้องครับใจเราก็จะสะอาดขึ้นทุกวัน พูดง่ายๆว่าพระคำพระเจ้าก็จะมาชำระล้างจิตใจเราทุกวันทุกวันและต้องขอบคุณพระเจ้าและพี่น้องลองคิดดูนะครับแล้วคริสเตียนคนใดคนหนึ่งที่ไม่อ่านพระคัมภีร์เลยใจจะสกปรกมากขนาดไหนเหมือนกับ พี่น้องทานอาหารและพี่น้องไม่ล้างเข้าใจไหมฮะหรือพี่น้องทำ สมมติกระทะนะครับก็สะอาดดีละแต่พี่น้องทำอาหารปรุงอาหารนะครับ และพี่น้องก็ไม่ล้างแล้วก็ทิ้งไว้ใช่ไหมเศษอาหารเหล่านั้นเนี่ย หรือว่าคราบอาหารเหล่านั้นมันก็ติดเนื้อกระทะเอาออกก็ยาก นะฮะบางคนต้องแช่กระทะด้วยน้ำทิ้งไว้เลยนะฮะเป็นวันๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราทำเสร็จใช่ไหมพี่น้องทำเสร็จปุ๊บลงออกจากเตาปุ๊บก็ใส่น้ำล้างเลยนะครับ ทำความสะอาดนะกระทะก็พร้อมที่จะใช้นะครับใน เมนูต่อไปได้ก็เหมือนกัน ถ้าเราขืนปล่อยจิตใจเราพี่น้องครับบ่มความบาปไปเยอะๆเรียกบาปซ้อนบาปพี่น้องครับหมักหมมจนทั้งมันส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตาย จริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนมีสองกลิ่นนะครับพี่น้องเราต้องระวังให้ดีนะถ้าอ่านในคัมภีร์เนี่ยมีสองกลิ่นก็คือกลิ่นหอมของพระเยซูคริสต์นะพี่น้อง กับกลิ่นเหม็นแห่งความตายนะเพราะเราต้องระวังพี่น้องครับ ซาตานมันไม่ต้องการกลิ่นหอมของพระเยซูคริสต์นะครับมันต้องการกลิ่นเหม็นแห่งความตายนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่กำจัดแบคทีเรียฝ่ายวิญญาณนะครับพี่น้องผมใช้คำเปรียบเทียบแบบนี้ดีกว่านะฮะ เพราะส่วนใหญ่ที่มันส่งกลิ่นใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นจากแบคทีเรียนะครับเช่นเสื้อผ้าใช่ไหมฮะเราใส่แล้วก็มีเหงื่อไปหมักหมมไว้มันก็มีกลิ่นเหม็น ใช่ไหมครับ แต่เมื่อเรานำมาซักตากแดดแบบนี้พี่น้องแดดแรงๆแบบนี้นะครับก็ฆ่าเชื้อโรคนะแบคทีเรียก็หายไป นะ ก็เสื้อผ้าก็มีกลิ่นหอมก็เหมือนกันนะฮะเปรียบเทียบกลับไปกลับมานะครับระหว่างจิตวิญญาณเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่หมั่นทำความสะอาดจิตวิญญาณของเราพี่น้องครับแน่นอนนะฮะ ความสกปรกเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อใจสกปรกความคิดก็สกปรกคำพูดก็สกปรกคำอธิษฐานก็สกปรกเพลงนมัสการก็สกปรกเพราะมันออกมาจากใจที่สกปรกชัดเจนนะครับ วันนี้อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ ทำทำความสะอาดจิตใจทุกวัน นะครับ ก่อนนอนก็ทำความสะอาดก่อนนอนด้วยพี่น้องครับ เพราะทั้งวันบางทีเราคลุกคลีกับสิ่งสกปรกฝ่ายวิญญาณเยอะพี่น้องครับ ใช่ไหมฮะในเรื่องความคิดคำพูดการกระทำเพราะนั้น ก่อนนอนอย่างน้อยก็อ่านพระคัมภีร์ชำระจิตใจแล้วก็อธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้าแล้วก็นอน ผมพยายามพูดเรื่องนี้บ่อยๆพี่น้องครับ เพราะบางคนก็พูดให้ฟังแล้วให้ฟังอีกนะครับก็ถามว่าทำหรือไม่ทำก็ยังไม่ทำอยู่ดี ให้พี่น้องก็ขอหนุนใจพี่น้องครับในสิ่งที่ผมแบ่งปันพี่น้องนะครับก็เป็นประโยชน์ฝ่ายวิญญาณกับพี่น้องเอง นะครับและผมเองจะเป็นต้องสอนแต่แม้ว่าสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ตามนะในฐานะที่เป็นครูผู้สอน พระบิดาว่าอย่าอ่อนละอาใจพี่น้องครับ อย่าท้อใจด้วยนะครับในการสั่งสอน นะครับ โอเคพี่น้องครับผมคงติดไฟแดงอยู่ที่นี่นะฮะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่ถนนนวมินทร์นะฮะไปสักแป๊บนึงก็ถึงออฟฟิศก็จบรายการเพียงเท่านี้พี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะพี่น้องก็จะมีทั้งรายการ นะครับ Bible Today แล้วก็ Bible Time ด้วย Bible Time นั้นจะอยู่ช่วงประมาณ ทุ่มครึ่งนะฮะ ส่วนวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็ เอ่อเราจะมีอธิษฐานช่วงบ่ายนะครับมีนมัสการอธิษฐานช่วงบ่าย นะครับวันอาทิตย์ยังไม่แน่นะครับแต่ผมคิดไว้นะครับคุยกับศรีบานที่คริสตจักรร่มเย็นอิงดอยนะครับวันอาทิตย์ที่ผมอาจจะไปที่สระบุรี นะครับไปเทศนาหนุนใจพี่น้องที่นั่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะศิษยาบาลนะครับคริสตจักรร่มเย็นอิงดอยก็จะมารับเก้าอี้นะฮะ ก็เป็นเก้าอี้ออฟฟิศนะประมาณยี่สิบตัวนะครับที่เราเคยใช้นะ ในออฟฟิศนะครับตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเก็บไว้เฉยก็เลยถือโอกาสโยกย้ายพระพรนะฮะ จริงๆเก้าอี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยเราก็ได้รับการบริจาคนะครับมาจากนะครับ คุณยันนะครับซึ่งเป็นผู้นำนะครับที่คริสตจักรนะครับ บ้านพลังรักนะครับต้องขอบคุณพระเจ้าก็ขออนุญาตท่านแล้วนะว่าเราขอโยกย้ายพระพรนะฮะเก้าอี้ยี่สิบตัวนี้ขอให้ไปเป็นพรที่คริสตจักรร่มเย็นอิงดอยนะจังหวัดสระบุรีนะครับติดไฟแดงแล้วครับพี่น้องโอเคก็ขอลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ